ฝันเขาเอาปลามาให้ว่าติปู่
เออผู้เฒ่าเอาปลามาให้ ปลามาให้เอาปลามาให้ปลาตาย
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พอสวัยพารวยครับ FC ครับผม ตามแนวทางของปู่จ่อยกกค้อ ครับ ปู่จ่อยงวดที่ผ่านมา ก็พลาดเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ยอมรับว่ามันพลาดครับมันก็สองตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง นับภาษาอีหยัง คนยางขี้ดินกับเฮาเนาะครับเนาะมันก็มีโอกาสพลาดพลั้งเป็นของธรรมดาครับ FC ครับผม มื้อนี้ปู่จ่อย โทรมาแล้วครับ FC โทรด่วนมานะครับเนาะบ่ทันได้คุยกันเลยครับ FC ผม ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ตัวใดมาฝากมาต้อน FC ทุกท่านทุกคนครับ ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของปู่จ่อย FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ มักกะจัดขัดกะพานคันมักคันชอบกะกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยด้วยครับเด้อ FC ครับผม ขอกำลังแรงใจจาก FC ทุกท่านทุกคนครับ นะครับเนาะใส่นิ้วมือน้อยๆของท่านจิ้มลงไปมองหัวมีมือสี่ขึ้น ครับ ขอคนละหนึ่งครั้งครับ FC ครับผม เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ต่อสายไปคุยกับปู่จ่อยครับ FC ครับผมให้เพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับเนาะว่าเพิ่นฝันจังใด นมัสการครับปู่ครับ
เออหนาววะอุดรน่ะ
โอ้บ่หนาวปานใดปู่
โอ
อากาศบ่หนาว
้อยู่นี่พระเจ้าอยู่นี่หนาว2-3มื้อ
โอ้
มางานเพิ่นมาหน้ากลางเนี่ย
โอ้ครับผม
อะไร เมื่อคืนเนี่ยมาเมื่อคืนมาบ้านเนี่ยมานอนนี่น้าอาจารย์ใหญ่อยู่
โอ้ โอ้ โอ้ครับผม
หน้ากลาง
อยู่วัดเก่าบ่ปู่
บ่เปลี่ยนในตลาดไปวัด
โอ้วัด
บ้านเลิศบ้านเลิศ
โอ้วัดที่ไปบวชนั่นบ่
บ้านเลิศที่นี่
วัดที่อันงานกับบุญกฐินนั่นติ
หลวงปู่เขาแปลงสิ
ครับผม
บ่ฝากมาพี่ฝากมาย้อนเข้ามาอยู่รอบพี่บ้านเลิศที่นี่นะ
อ๋อ โอ้กับ
ขนาดบ้านน่ะหลวงปู่แสนนั่นน่ะบอกเขาไปบวช
ครับผมก็นั่นแล้ววัดที่ปู่ไปรับกฐินปีนึงอะไร
เออนั่นล่ะ
ครับผม เป็นจังไดปู่กลับมาอยู่หันฝันดีวะ
โอ้ยก็ เดี๋ยวกำลังล้างผ้าอยู่จังน้อยได้บ่
ขึ้นกล้องอะเด้ปู่
ซัก เออ
ตั้งกล้องแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวครูบาอาจารย์มันซักผ้าเพิ่นซักเชียงให้
อ๋อ
ว่าจักเลยว่าซักเชียงเดี๋ยว
ครับผมครับ
มันมานี่ซักเชียง
ครับ
เดี๋ยวนะ
ครับผม
เออ
เออ
อัน ไปมาเขาเอาปลามาให้
โอ้
ปลากับปลาตาย
โอ้ฝันเขาเอาปลามาให้วันที่ปู่
เออผู้เฒ่าเอาปลามาให้
อืม
ปลามาให้เอาปลามาให้ปลาตาย
ครับ
เอาหัวมาให้ตัดหัวมาให้มาเนี่ยมันได้ตายมัน
โอ้ตัดเอาปลามาให้แล้วตัดหัวมันมันก็ได้ตาย
เออ
โอ้ครับผม
ได้ฝันว่าที่วันนี้ก็เลย
อืม
ปล่อยไปว่าที่ว่า809นะ
โอ้อืมโอ้ปลาตายนี่เป็น809 บ่ปู่
ผู้หญิง แม่ลูกเด้
เออ
แม่ลูกมาลูกก็รุ่น เดี๋ยวอายุประมาณ40กว่าเนี่ยละ
โอ้ผู้หญิงผู้ชายล่ะปู่
ผู้หญิง
ลูกเป็นผู้หญิงติ
แม่
โอ้ แต่
ผู้หญิง
ผู้แม่
เลย มา
อืม
มันสิหลอกสาวมันป่าไม่เก็ตที่แปดเนาะคือว่าเนาะ
ครับผม
เลยปล่อยเหล็กราง47แค่นั้นล่ะ
โอ้เลขล่าง47บ่ปู่
เออ47
อืม
ครับเอา18นำเลยนะ
47กับ18
แค่นั้นล่ะนี่ล่ะ
อืม ฝันเห็นเพิ่นคักบ่ปู่เมื่อคืนนี่
เอองามอยู่งามอยู่เพิ่นว่า
อืม
บาดเนี่ยจะอะไรบาดเนี่ย ก็ต้องซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยลอตเตอรี่เสียไหม
เอ้า
แต่ว่าได้กลับขึ้นมาอยู่ได้มาอยู่เครื่องกระเป๋า
เออ
เพิ่นเก็บไป โยมเก็บไปถ่ายอยู่ ลูกว่าอยู่หวังวัดอันบ้านนั่นซิวเรื่องหมดล่ะ
โอ้ครับผม
ซื้อลอตเตอรี่47
โอ้ปู่ซื้อไว้แล้วลอตเตอรี่
เออซื้อแล้วเออ
อืมอัน เริ่มกระเป๋าสมบ่ปู่
บ่มันตกรถตกก็ตกอยู่หน้าวัดพอดีอยู่หม่องห้องพอดีนะอยู่หม่องข้างนอกรถเหยียบพอดีจะเขาเลยโทรบอกจะมาขึ้นเลยย่านคนจับ
เอา ครับ
เก็บได้นะพอดีให้ลูกหลานแถวนั้นล่ะเก็บไปถ่ายแน่แต่ละ
เออ ครับ
เทั้งบัตร เทั้งใบสุทธิ
อืม
เทั้งใบธนาคารเทั้ง BTM รู้แล้ว
โอ้เอ้าของหายแล้วเก็บได้คืนนี่แสดงว่าสิได้โชคตัวปู่นี่
ว่าได้บาดมาบินบาดหมาตัวนั้นมันเขากัดตามันแตกมันแล้วมาเอาเลียดมาเปียดเบิดตัว
โอ
เตรียมผ่าแม่เท่าไหม
้ มากัดกันมาแล่นมาหาปู่
เออหมาอยู่วัดนี่แหละมัน
เออ
รู้จักนะต้องไปมาแลนมาหาแต่เด็กเข้าก็ได้
ครับ โอ้ มันมาเพิงมาเถอะ
แต่
ครับผม
เลียดตาแตกเลยอะ
โอ้อืม
ก็สิโชคเลยว่าสนะว่าเลียด
<laughs>
ลอตเตอรี่ได้ขึ้นอยู่
ครับผมโอ้ลอตเตอรี่ได้ขึ้นแล้วบ่ปู่
แม่น
ครับอืม
เพียงก็ได้ขึ้นบัตร BTM บัตร ใบสุทธิ
ครับ
บัตรธนาคาร
เออ
ได้ขึ้นเลยยอดดีใจอยู่โอ้ยตกใจ แสนเปอร์เซ็นต์ วงกลม 7 นั่นนะ
เอาจักเปอร์เซ็นต์ก่อนปู่
เออ
เอาจักเปอร์เซ็นต์ก่อน
เอาจักแสนซะสอง โอเค เดี๋ยวกัน มันอีกหลายมื้ออยู่
โอ้ รับประกัน 100,000 เปอร์เซ็นต์
วงกลม วงกลม เออ วงกลมเลข 47 ละ วงกลมไว้
โอ้ 47 นี่วงกลมไว้เลยบ่ปู่
เออ ครับ 809 เนาะ
ครับผม
นั่นแหละ
809 ก็ตัดออกให้ปู่ก็มี 80 มี 90 มี 89
จ้ะ
ตัดให้สองหางไว้ครับ เอฟซี ครับผม เพราะว่าของปู่นี่บางทีนี่เพิ่นอาจสิบ่
นั่นล่ะ มั่นใจอยู่ตัวล่าง มั่นใจแน่นอน
แต่ว่าปู่นี่มั่นใจแฮงละ
จ้ะ เพราะว่าซื้อลอตเตอรี่มันตอนที่หายแล้วยังได้กลับขึ้นมาเก่านะ
ครับผม แต่มันหายแล้วก็ได้ขึ้นมาคือเก่า คือเลข 47 นี่บ่ปู่
แม่นแม่นแม่น จำได้อยู่
โอ้ เป็นแนวทางเลยครับเด้อ เอฟซี ครับผม
จ้ะ ใช่
ครับ เฮากะแห่งว่า
จะเลยพ่อเนาะ พ่อเนาะ
ครับผม
เออ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ครับผม
บ่หนาวดอกติบัดนี้
ครับผม บ่หนาวดอกปู่
โอ้ย อยู่นี่เย็นเย็นอ่ะ โยมแม่เป็นไงโยมแม่
สบายดีอยู่ปู่
เออ อ๋อ
ครับผม สำหรับแนวทางของปู่จ่อยกกค้อ
จ้ะ
จ้ะ ครับ เอฟซี ครับผม เลขของปู่กะเพิ่นกะให้มาสามตัวหางเดียวคือ 809 นะครับเนาะ ตัดออกกับมี 80 มี 90 มี 87 ครับ เอฟซี ครับผม มี 80 นะครับเนาะ ตัดออกครับ เอฟซี ครับผม 809 สามตัวหางเดียวครับ แล้วก็ 80 90 89 ครับ เอฟซี ผม ส่วนล่าง 47 เม็ดเดียวครับ เอฟซี ครับผม อันนี้เป็นแนวทางนะครับเด้อ เอฟซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางครับ เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ เอฟซี ครับ มักกะจัด ขัดกะผ่าน ปู่จ่อยกกค้อนะครับนะ งวดนี้ให้หางเดียวสามตัว สองตัวล่างหันหางเดียวคือกันครับ 47 แต่ว่ากันเอาไว้ 18 ครับ เอฟซี ครับผม โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี คำว่าเศรษฐีจงเป็นของเอฟซีทุกท่านทุกคนครับ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีงามครับผม